Old MacDonald had.
สองหนึ่งเป็นสอง สองสองเป็นสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบ สองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิบหก สองเก้าสิบแปด สองสิบยี่สิบ สองสิบเอ็ดยี่สิบสอง สองสิบสองยี่สิบสี่ สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามแปดยี่สิบสี่ สามเก้ายี่สิบเจ็ด สามสิบเป็นสามสิบ สามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม สามสิบสองเป็นสามสิบหก สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปดสามสอง สี่เก้าสามสิบหก สี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด ห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบ ห้าเจ็ดสามสิบห้า ห้าแปดสี่สิบ ห้าเก้าสี่สิบห้า ห้าสิบเป็นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้า ห้าสิบสองเป็นหกสิบ หกหนึ่งเป็นหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ หกห้าสามสิบ หกหกสามสิบหก หกเจ็ดสี่สิบสอง หกแปดสี่สิบแปด หกเก้าห้าสิบสี่ หกสิบเป็นหกสิบ หกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหก หกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามห้า เจ็ดหกสี่สอง เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า เจ็ดแปดห้าสิบหก เจ็ดสิบเป็นเจ็ดเก้าหกสิบสาม เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่ แปดหนึ่งเป็นแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสิบสอง แปดห้าสี่สิบ แปดหกเป็นสี่สิบแปด แปดเจ็ดเป็นห้าสิบหก แปดแปดหกสิบสี่ แปดเก้าเจ็ดสิบสอง แปดสิบเป็นแปดสิบ แปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปด แปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก เก้าหนึ่งเป็นเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสี่สามสิบหก เก้าห้าสี่สิบห้า เก้าหกห้าสิบสี่ เก้าเจ็ดหกสิบสาม เก้าแปด เจ็ดสิบสอง เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด เก้าสิบเป็นเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้า เก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด สิบหนึ่งสิบ สิบสองยี่สิบ สิบสามสามสิบ สิบสี่สี่สิบ สิบห้าห้าสิบ สิบหกหกสิบ สิบเจ็ดเจ็ดสิบ สิบแปดแปดสิบ สิบเก้าเก้าสิบ สิบสิบเป็นหนึ่งร้อย สิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ดหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบสองเป็นยี่สิบสอง สิบเอ็ดสามสามสาม สิบเอ็ดสี่สี่สี่ สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้า สิบเอ็ดหกหกหก สิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดเจ็ด สิบเอ็ดแปดเป็นแปดสิบแปด สิบเอ็ดเก้าเป็นเก้าสิบเก้า สิบเอ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบเอ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสามสิบ สิบสองหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองสองยี่สิบสี่ สิบสองสามเป็นสามสิบหก สิบสองสี่เป็นสี่สิบแปด สิบสองห้าเป็นหกสิบ สิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสอง สิบสอง เจ็ดเป็นแปดสิบสี่ สิบสองแปดเป็นเก้าสิบหก สิบสองเก้าเป็นหนึ่งร้อยแปด สิบสองสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสองสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่